Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
กลุ่มเพื่อน3คนกำลังนั่งฉลองวันเกิดเพื่อนสาวในกลุ่มอย่างเมลที่บ้านของเมลโดยการจัดปาร์ตี้เล็กๆกันเฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้น Happy birthday to you Happy birthday to you ขอพรแล้วก็เป่าเค้กเลยนะอีเมล เมลอธิษฐานขอพรในใจ โดยสิ่งที่เมลได้อธิษฐานขอนั้น คือขอให้พ่อกับแม่ของเธอที่แยกทางกันได้กลับมาเจอหน้ากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งเมลขอก่อนที่จะเป่าเทียนวันเกิดอย่างมีความสุข พวกเราขอให้แกสมหวังตามที่ใจแกปรารถนาเลยนะเมล ขอบคุณนะแจง แล้วก็แกด้วยนะเท่ ทั้งสามคนเพื่อนสนิทนั่งกินดื่มกันอย่างมีความสุขในงานวันเกิดของเมลก่อนที่เท่จะเริ่มเล่าเรื่องผีขึ้นมา
นี่พวกแกเคยได้ยินเรื่องสุสานโสเภณีเปล่า
เคยได้ยินผ่านๆน่ะทำไมหรอ
ก็พวกรุ่นน้องของเราอ่ะมันบอกว่า มีอยู่คืนนึงมันขับรถผ่านไปแถวนั้น แล้วมันก็พบว่ามีผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่ที่ริมกำแพงด้วยล่ะด้วยความเป็นห่วง มันเลยลองจอดรถแวะถามดูเท่านั้นแหละมึงเอ้ย
ทำไมเจอผีหลอกเหรอ
ก็เออสิวะพอผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมานะ หน้านี่เละน่ากลัวเชียว
โห น่ากลัวว่ะมึง แล้วในตอนนั้นเองแจงที่ฟังมาสักพักก็เกิดสนใจและอยากที่จะไปลองดูให้เห็นกับตาบ้างว่าสุสานร้างนั้นมันจะมีผีจริงหรือเปล่า จึงได้ชวนเพื่อนทั้งสองคนไปลองดูให้เห็นกับตาตัวเองยังที่เกิดเหตุ ทั้งสามคนจึงได้ขับรถออกเดินทางมายังสุสานโสเภณี โดยที่นั่นได้มีประวัติเล่าสืบต่อกันมาว่ามีหญิงสาวมากมาย ทั้งแรงงานไทย พม่า ต่างชาติ ถูกหลอกมาค้าบริการทางเพศยังสถานที่แห่งนี้โดยส่วนมากจะไม่เต็มใจ ที่จะทำงานพวกเธอถูกบังคับโดยการให้ใช้ยาเสพติดเพื่อให้เกิดความมึนเมา และบางรายที่ไม่ยอมทำงานจะโดนทุบตีอย่างหนักและฆ่าทิ้งอย่างน่าสงสารและในเวลาต่อมา สุสานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกปิดตัวลงและสร้างรั้วปูนสูงปิดกั้นสถานที่แห่งนี้เอาไว้ เพื่อป้องกันการบุกรุกจากคนภายนอกเข้าไปแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีคนไปลองของกันอยู่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีคนเล่าลือกันว่าแม้สถานที่แห่งนี้จะถูกปิดตัวลงแล้วแต่ก็ยังมีคนพบเจอวิญญาณหญิงสาวและเด็กมาวนเวียนและร้องห่มร้องไห้อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้เป็นประจำจนที่นี่ได้กลายเป็นสถานที่ชวนสยองขวัญ ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะคนที่เคยไปเยือนยังที่นี่มักจะเจอดีทุกรายไป เมื่อทั้งสามคนมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้ว ก็ได้ลงจากรถและมองดูกำแพงสูงใหญ่เบื้องหน้า แต่เหนือสิ่งอื่นใด บรรยากาศรอบๆบริเวณนี้กลับดูวังเวงอากาศหนาวเย็นมากจนชวนขนลุกขนพองไปหมด ที่นี่น่ะหรอ ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ ไหนๆก็มาแล้วเราตั้งกล้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักรูปดีไหมล่ะพวกเรา ทั้งสามคนจึงได้ตั้งกล้องถ่ายภาพหน้ารั้วสูงใหญ่ ก่อนที่จู่ๆจะมีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งมาขโมยมือถือที่ตั้งถ่ายเซลฟี่ของแจงอยู่ และเดินไปหยิบมือถือก่อนที่เธอจะเดินหายตัวเข้าไปในประตูสุสานที่เปิดอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เฮ้ยขโมยคนบ้าเปล่าวะนั่นมันเอามือถือที่เพิ่งซื้อมาของฉันไปแล้วฉันจะตามไปเอาคืน แจงอย่าเข้าไปเลยมันอันตรายนะแกเป็นพวกโจรล่อเข้าไปปล้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นคนบ้าน่ะสิไม่ว่ายังไงฉันก็จะไปเอามือถือของฉันคืนนี่ถ้าแม่รู้ว่าฉันทำมือถือหายอีกนะมีหวังต่อจากนี้แม่ไม่ยอมซื้ออะไรให้ฉันอีกกันพอดี แจงพูดก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปในนั้น ทำให้เท่กับเมลต้องตัดสินใจเดินตามเข้าไปด้วยความเป็นห่วงเพื่อนพอเดินเข้ามาภายในนั้นก็จะเจอแต่ต้นไม้สูงใหญ่ที่ขึ้นรกปิดบังทางเดินจนแทบจะไม่มีทางเดินด้วยซ้ำก่อนที่ทั้งสามคนจะเดินตามหญิงสาวที่หยิบเอามือถือของแจงเข้าไปภายในอาคารร้างที่เป็นทางเดินโล่งๆและมีประตูห้องอยู่นับสิบบาน แต่ว่าในบรรดาประตูเหล่านั้นก็มีอยู่บานหนึ่งที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ และมือถือของแจงถูกวางทิ้งไว้ภายในห้องนั้นด้วยยายนั่นมันต้องเป็นคนบ้าแน่ๆเลยอ่ะอยู่ดีๆขโมยมือถือของฉันมาวางทิ้งไว้ในที่แบบนี้เนี่ยนะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเดินเข้ามาในห้องนี้ไม่ใช่เหรอพวกเรา ก็ตามเธอมาติดๆเลยนะ แล้วตอนนี้เธอหายไปไหนกัน
ทั้งสามคนมองดูรอบๆห้องที่พวกเขาเจอมือถือของแจงและพอมองดูไปจนทั่ว พวกเขาสามคนก็พบว่าห้องนี้มันคือห้องปิดตาย แล้วหญิงสาวที่พวกเขาตามเข้ามา เธอหายตัวไปได้ยังไงกัน ตอนนี้ทั้งสามคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแล้วจึงได้ชวนกันออกไปจากที่นี่ ฉันว่าพวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะว่ะ มันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย แต่พอทั้งสามคนเดินออกมายังบริเวณทางเดินที่พวกเขาเข้ามา พวกเขากลับพบว่ามีแต่ประตูที่เหมือนกันนับสิบบานจนแยกไม่ออกเลยว่า พวกเขาเข้ามาภายในนี้ได้ยังไงกัน เฮ้ย พวกเรา เข้ามาจากทางไหนกันน่ะจำได้หรือเปล่า ใครจะไปจำได้ล่ะ ก็ตอนเดินเข้ามา ฉันก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นเข้ามา แล้วก็มาโผล่ที่ทางเดินนี้นี่แหละ แล้วนี่ประตูทางออกมันบ้านไหนกันล่ะเนี่ย ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเริ่มกังวลกับทางออก ที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะออกทางไหนดี และจู่ๆทั้งสามคนก็พบวิญญาณของหญิงสาวหลายคน เดินทะลุผ่านเข้าออกห้องนั้นห้องนี้ต่อหน้าต่อตาพวกเขา จนทั้งสามคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัว แจ้ง ผีเต็มไปหมดเลยแก ฉันกลัว เมลเธอดูกลัวเอามากๆ จนเริ่มมีอาการสติแตกนิดๆ จนแจงต้องพยายามปลอบขวัญเพื่อนว่า มันไม่มีอะไรหรอกให้ทำใจดีๆเอาไว้ เฮ้ยใจเย็นๆอีเมล มันก็แค่พวกผีวิญญาณเร่ร่อนที่ติดอยู่ณที่แห่งนี้ พวกมันไม่ทำอะไรเราหรอก อย่าไปสนใจเลย เราพยายามหาทางออกกันดีกว่า พอแจงพูดจบอยู่ดีๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมายืนร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงกลางทางเดินต่อหน้าต่อตาทั้งสามคน ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย หญิงสาวก้มหน้าก้มตาร้องไห้ ก่อนที่จะค่อยๆเงยหน้าที่ซีดเผือดขึ้นมา บวกกับตาที่ขาวสนิทไร้ซึ่งตาสีดำ ก่อนที่พอเมลเห็นแบบนั้น เธอจะกลัวมาก จนรีบวิ่งหนีเตลิดไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เมล แกจะไปไหนวะนั่น แจงกับเท่จึงได้พยายามตามเมลไป แต่ก็ไม่พบเมล จนทั้งแจงกับเท่หาทางออกมาจากสุสานนั้น ยังด้านนอกรั้วได้สำเร็จ แต่ก็ยังไม่เจอเมลเลย เฮ้ยเท่เอาไงดีเมลมันหายไปไหนของมันก็ไม่รู้เนี่ย
กูว่าไปตามพวกผู้ใหญ่มาช่วยดีกว่าว่ะแบบนี้ชักจะไม่ดีแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนจึงได้ขับรถกลับไปยังบ้านของพ่อแม่ เพื่อให้มาช่วยกันตามหาเมลที่หายตัวไป ส่วนเมลในตอนนั้น เธอได้นั่งกอดเข่าตัวเองอยู่ในห้องไหนสักแห่งด้วยความหวาดกลัว ฉันกลัว <laughs> อย่ามายุ่งกับฉันนะ <laughs> ภายในห้องที่เมลอยู่นั้น มีดวงวิญญาณหญิงสาวมากมาย วนเวียนอยู่ภายในห้อง ซึ่งเมลเธอก็รับรู้ได้ถึงวิญญาณเหล่านั้น เธอจึงไม่กล้าแม้แต่ที่จะเงยหน้าหรือก้าวขาที่จะเดินออกไปจากห้องนี้ ด้วยความรู้สึกกลัวสุดขีด ไปอยู่กับพวกเราเถอะนะ พวกเราโดดเดี่ยวเหลือเกิน ออกไปนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไป หลังจากนั้นในช่วงเวลาเช้ามืดวันต่อมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้มาทำการค้นหาเมลในอาคารร้างที่เข้าไป ก็ได้พบเมล และขนร่างของเมลที่ได้นอนตาเหลือกช็อกตายอยู่ภายในตึกร้างออกมาด้านนอก ซึ่งมันได้สร้างความตกใจให้กับเท่และแจงเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ในงานศพของเมล พ่อและแม่ของเธอ ก็ได้เดินทางมาพร้อมหน้าพร้อมตากันในรอบหลายสิบปีหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน เพื่อร่วมงานศพของลูกสาว โดยที่แม่ของเมลเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ลูกสาวตายก่อนที่แม่ของเมลจะหันไปโทษแจงและเท่ที่ชวนลูกสาวของเขาไป และทำให้ลูกสาวของเขาต้องตาย เพราะพวกแกชวนลูกสาวของฉันไป ลูกสาวของฉันถึงต้องตาย ไสหัวออกไปเลยไป ออกไป ใจเย็นๆนะคุณ ไม่เป็นไรนะ <laughs> โธ่เมล ทำไมรีบจากแม่ไปเร็วขนาดนี้ แล้วแม่จะอยู่กับใครล่ะ <laughs> แน่นอนว่า แจงกับเท่เอง ทั้งสองคนก็รู้สึกแย่ไม่แพ้กัน ที่ชวนเมลไปยังสุสานโสเภณีในคืนนั้น เพราะถ้าพวกเขาสองคนไม่ชวนเมลไป เมลก็อาจจะไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้ เมล ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะตาย <laughs> เราต่างหากที่ไม่น่าเล่าเรื่องสุสานนั้นในคืนวันนั้นเลย ทั้งแจงและเท่ต่างโทษตัวเองที่เป็นคนทำให้เมลต้องตาย เพราะความคึกคะนองและอยากที่จะไปลองดีกัน จนนำไปสู่การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ที่ไม่อาจจะย้อนกลับคืนมาได้ นี่ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่ทั้งสองคนคงจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ส่วนสุสานโสเภณีนั้น ก็ยังคงมีกลุ่มวัยรุ่นที่มีความคึกคะนองและอยากจะลองของ แวะเวียนกันไปลองดีกันบ่อยครั้ง แม้จะเป็นสุสานที่ต้องห้ามและมีคนเตือนหลายครั้งว่าห้ามเข้าไปเป็นอันขาด แต่ก็ยังคงมีคนแอบลักลอบเข้าไปลองดีกันเช่นเดิม โดยไม่คำนึงถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ส่วนในปัจจุบันนี้ผู้คนแถวนั้นก็ยังคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังคงมีคนพบเจอวิญญาณหญิงสาวมากมายแถวสุสานแห่งนี้อยู่ร่ำไป ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่เดินหายลับเข้าไปในกำแพงสูง หรือเสียงหญิงสาวที่ร่ำไห้อย่างทุกข์ทรมาน ที่ดังลอดผ่านรั้วสูงใหญ่นั้นออกมาอย่างน่าสงสาร และน่าเวทนาเป็นที่สุด